พี่ญาดากินอะไรคะ
สตรอเบอรี่เอลเคส
อาบ สตรอเบอรี่เอลเคสกินแบบไหนอะสตรอเบอรี่เอลเคส กินแล้วมันเอลเคสอย่างนั้นเหรอ
อือ
<laughs> อาบน้ำเสร็จกินข้าวไปแล้ว รอบเย็นนั้นเจ้านี้มาตอกกล้วยอีกรอบ นี่ชุดนอนฝรั่งน้อยนะฝรั่งน้อยใส่ได้ครับผม
พี่ก็ใส่ได้นะ
อ่าอันนี้ขอสตรอเบอรี่เจ้านู้นขอกล้วยต่อเสริมนะฮะ <laughs> เอ้ย ไหนอาจารย์ของฝรั่งน้อยอ่ะ อันนั้นสตรอเบอรี่ของฝรั่งน้อยอ่ะเก็บทั้งวันนะ เล่นกันสักแป๊บก่อนนะ
เล่นได้
อาบน้ำเพิ่งเสร็จลงมา ยายจะไปเคลียร์ตัวเองไงทีนี้ ลูกหลาน เอ้ย
โอป้าซื้อมาผิดอันหรือเปล่าเนี่ยกลายเป็นเอลเค้กเลย
สตรอเบอรี่เอลเคสอะสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ พี่ญาดามากินสตรอเบอรี่หนีโอป้าหมดแล้วฮะ
ยังยังเหลืออยู่
เอาวินวินกินกล้วยหนีโอป้าหมดแล้วเอาวิน
ยัง
อะ อ่าเจ้านั้นชอบกินกล้วยนะคะ
อร่อย แต่พี่ชอบสตรอเบอรี่ใส่น้ำตาล
เนี่ยแอปเปิลก็กิน เอาไปทิ้งด้วย ไอ้ทิ้งใส่กระมังนะลูกยายจะออกไปทิ้งใส่ถังขยะ
อืมเอลเค้ก
โอเคพอแล้วนะในครัวยายไม่เปิดครัวแล้วนะ จบข่าวนะวันนี้โอเคเอาอย่าไปยุ่งของเขา เออแห้ง
นายจำไม่ได้หรอวันนั้นอ่ะนักเกม แย่งของพี่อ่ะ
นั่นก็แย่กันอย่างนั้นละอยู่อ่ะสองคนอ่ะ
พี่ก็ต้องแย่ง
เออ
พี่ต้องแย่งบ้าง
เอากินน้ำหน่อยคุณ
กินน้ำเยอะๆจะได้ปวดฉี่
เอออย่าวินไม่ค่อยกินน้ำ
วินไม่เคยปวดฉี่เลย
เออปวดในกลางทาง
เราบินไป
<laughs> ไปจอดข้างทางไงเออเอาวินกินน้ำหน่อยลูก
ไปทางน้ำอ่ะ
สองพี่น้องพี่วินจะนอนบนหรือจะนอนล่าง
เอ้า ข้างล่างไม่เอาไม่เอา
อ่าสรุปว่า ทีแรกบอกจะนอนบน
นอนล่างดีกว่าแล้วเอ้า
<laughs> สองพี่น้องนะฮะ
ใครปิด
อ้าว
มือไปโดน
อ้าวพี่วินก็นอนบนเตียงแหละวันนี้ยึดเตียงพี่ญาดาไปเลย
นอนกับขี้เหร่
เออพี่วินนอนกับขี้เลย
อย่าอย่าขี้ ขี้เหร่ด้วย
<laughs> โอเค
เอานี้มา
<laughs> นะ
ไอ้กระต่ายนะ
โอเค
กระต่ายอยู่ไหนฉันไม่ให้
สองพี่น้อง โอ้ป้าเอามัดรัดตรงมาให้นะคะที่นอน
ฉันไม่ให้ เอาจะบอกว่าทิ้ง
ให้โอมานอนด้วยปะ ท่านไหน
ตรงนี้
เอาขาลงมา เอาขาลงมา โอ้โหมีคันขาด้วย มีคันขาด้วยพี่วิน พี่ญาดาอยู่ด้านนู้นนะคะ ให้พี่วินอยู่ด้านนี้ พี่วินคลองจอใหญ่ พี่ญาดาดูจอเล็ก ดูการ์ตูนร่วมกันไม่ได้ เอ้ยพี่ญาดาดูอะไรอ่ะ อ่ะเนาะพี่วินดูอะไรอ่ะ การ์ตูน อ่ะโฆษณาก็ข้ามอีกต่างหากโอ้โหวัยสรุ่น โอ้ คักลายเด้อ อ่านะ จอใครเนาะค่ะเบื้องทางนี้